สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุขคนสุมองสุบอน พบพ่อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาป่าลุงเอ้ย
อ่า อุ้มลูกผูกมา
<laughs>
สบายดีป่าลุง้
โอ ยกน้องว่าคิมน้อยเบิ่งไหนอยป่าลุง
สบายดีป่าลุ ง
ป่าลุงมันใกล้ๆดู
ปากมินเถอะเด้
<laughs> อุ้ยกำลังนอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย หลุดมือตรงนี้ว้ายบ่ควรหายได้ป่าลุงเลย
<laughs> มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดหยังน้องมวย
จักบ่ควรชวนมาแถลงข่าวยังบ่ฮู้
เดี๋ยวจะมาแถลงข่าวป่าลุงเอ้ย
แสดงข่าวดีหรือข่าวร้ายเนาะป่าลุง
คือว่า วังคำนี่เนาะป่าลุง สองยายเงิงหรือว่าสาวซุยหั่นแหละก็มาหาบ่าวขวัญแล้วก็แม่น้องเดือนเนาะ หาจักหา ได้ยินว่า ได้หาบข่าวดีป่าลุงเอ้ย ก็ขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางเมืองนอกฝากเงินมา ให้ซื้อเครื่องของให้ลูกน้อยป่าลุงเอ้ย
ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่ใหญ่หลายๆเด้อนะลูก
น้องวาคิมสบายดีป่าลุงซะ
โอ้ยสั่งปันคนเท่านั้นนี่นะลูก
อ่าเอ๊ะว่าซั่นป่าลุงเอ้ย เสียงเอ๊ะโลด <laughs> ฝุ่นลูกหลานเขาฮู้บ่ลูกหลานบ่
ของดี
อืม
ยกมาเดี๋ยวนี้
บอกกันจะสิ
เสลยเดี๋ยวนี้
มาเฉลยเลยป่าลุงเอ้ย
นี่คิวมันเริ่มมันได้ไหมหากระแตมหากระแตมในกู
มาแล้วป่าลุง อ่า นี่
นี่คืออีหยังอันนี้คืออีหยัง
จักอีหยังกันยังบ่ฮู้บ่แม่นว่าผากมาจากเมืองนอกเมืองนาดอกป่าลุงเอ้ย
กล่องอีหยัง
มาจากร้าน น้องอาเต้หรือว่าแม่ใหญ่เขียวหรือว่ายายเขียวแล้วป่าลุง
ยายเขียว
มารอรอลุ้นรอชมกันเพราะว่า ยายเขียวเพิ่น ใส่เฮานั่นนี่เนาะ
หากระไดแกะกล่องครั้งแรกมาลูก
ครั้งแรกก็บ่แม่นกล่องมาจาก
โอ้ยกล่องมาจากประเทศไทยมันหรือว่าต่างประเทศดอกลูกเลย
ประเทศไทยหรือว่าประเทศหรือว่าต่างประเทศดอกป่าลุงเอ้ยกล่องมาจากร้านอาเต้หรือว่า <laughs> ยายเขียว
แต่ก็ตื่นเต้นมันต้องมีความตื่นเต้นอยู่
แต่มันเงินเพิ่นฝากมา
มีอีหยังแน่
ไว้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 
เปิดมาก็เห็นเลิศนะนี่หูเล็กหน่อยนี่
มีอย่างน้องมวยอันหนึ่งอันแรก
อันนี้คือกระดาษเปียก
กระดาษเปียกหรือว่า
ผ้าเช็ดตูด ผ้าเช็ดตูดเด็กน้อย
อันที่สองขาดบ่ได้ปะลุงเอ้ย
ซื้อเท่าใด อ้าวแค่นี้เองเลย กล่องบักใหญ่หนึ่งแต่แปะไม่
แพงมากเลยนี่
ไปขอบคุณแม่ใหญ่นะแม่ลูก ขอบคุณอีแม่ใหญ่ได้หลายเด้อนี่
แป้งไว้ให้ลูกชายปะลุงเอ้ย
ฝากเงินมาฝากเงินมาช่วยลุงเนี่ย อืม
อย่างที่สองปะลุง
อย่างที่สาม
อันนี้ อย่างที่สามก็คือขาดบ่ได้ปะลุงเอ้ย
แต่ว่าจำเป็นที่สุด
จำเป็นที่สุด <laughs> นุ่ม
ได้มาซองกล่อง
นุ่มกล่องปะลุง
เปลี่ยนให้เพิ่นกินเลยตอนแรกให้เพิ่นกินอิหยังก็ดูแล
ดูแลปะลุงเฮาปกติเฮาก็ให้เพิ่นกินดูแลแต่
เปลี่ยนมากิน เล็กตัวเย็น
ว่าเฮามาเปลี่ยนให้กิน เล็กตัวเย็นปะลุงเอ้ย นมเด็กน้อย สองกล่อง ขาดบ่ได้อีกแล้วอันนี้
แพนเพิดแพนเพิด
แพนเพิร์ดปะลุงเอ้ย แพนเพิร์ดลูกชาย ไปได้ลูก สบายดีปะลุงหนูขอบคุณปะลุงหนู
นอนแล้ว ภูมิใจหลายๆนี่นะเบิ่ง
<laughs>
ภูมิใจหลายๆแพมเพิร์สเพิ่นกับพอดียังเหลือสี่อันบ่เลยสี่อันหาอันเนาะ
อืม
ก็พอดีอันซะซุยเพิ่นมานำบ่ซั่น มีข่าวดีมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้พันหนึ่งให้ไปเมาเครื่องอยู่หาดน้องอาเต้ว่าซั่น
แม่น
หากันแล่นพูดนั่นพูดนี่ปะลูกไว้นำแม่ใหญ่แล้วก็ไปปะลูกเอ้ย
แพนเพิร์ดปะลุงเอ้ย โอ้ที่ขาดบ่ได้อันนี้นี่ปะลุง คือแผบบ่แม่นแผบของลูกน้อยดอกนี่แผบของน้องมวยเพิ่น
แถบสักเครื่องผู้ใหญ่ปะลูกเอ้ย
ซักเสื้อผ้าของผู้ใหญ่เนาะแผบ
ตอนแรกว่าสิซื้อน้ำยาเอาน้ำยาซักผ้าแต่ว่ามันก็บ่มีเพื่อน
อิหยังนี่ สามแจ๋วปะลุงเอ้ย
เฮ้อลูกเฮ้อเฮ้อ
ของใส่สามแจ๋วเพิ่นว่า
เฮ้อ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 
หมู่นั้นได้กล่องมาจากเมืองจากหน้าแต่เฮาได้กล่องมาจากร้านน้องอาเต้สำนี้ก็ภูมิใจแล้วปะลุง
ภูมิใจแล้วปะลูกมีหยังแหน่บัดนี้ อันนี้ของขวัญของพ่อบ่
อันนี้ของเฮาเองปะลุงเอ้ย รองเท้า
ของแม่ได้สะ ได้สบู่สองก้อน
ของแม่คืออีหยังนี่
สบู่สองก้อนเบนเน็ต
เบนเน็ตปะลุงเอ้ย ใส่ของจำเป็น
ของพ่อได้ได้รองเท้าคู่หนึ่งเด้อแม่เด้อ เรื่องนั้นก็เมาให้ลูกหมดปะลุงเอ้ย
แม่น
ของเฮาก็สิได้บ่หลายแต่ว่า มีคุณค่าและก็ ต่อไปอีกเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยสองกล่องเลยสามกล่องและเดือนหนึ่ง
แม่น จบเป็นเรียบร้อยแล้วน้องมวย
แม่น
เบิดเป็นเรียบร้อยปะลุงเอ้ยของเฮาก็ได้
อันนี้ที่ลมอันนี้ลงยาวอันนี้คือ ลมลงลง ว่า บ่ได้แนวกินผู้ใหญ่แล้วปะลูกเอ้ย มันคองบ่หลายแต่ว่ามันคองมันแพงเนาะ
มันแพงปะลุง
มันแพงมันแพงนักนักนักน้ำตัวนี้
ถ้าเป็นเงินบาทเนาะปะลุงบ่าวขวัญก็สิ
ในราคามัน
ประมาณสองร้อย
แปดสิบพันสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบป่ะลุง สองร้อยห้าสิบบาท เป็นเงินบาท
เงินเดือนนี้มันเท่าไหร่แล้วเงินกีบ
ร้อยหนึ่งกับสามสิบห้า
สองอันห้าร้อย
ถ้าเป็นสองกล่องนี่ห้าร้อยป่ะลุงเอ้ย
อันนี้ก็ยี่สิบบาท อันนี้ได้สะเฮ้ยสิบสี่พัน
อืม อันนี้ก็สิเป็นประมาณ สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบ่
แม่น สี่สิบห้าบาทป่ะลุงเอ้ย แพง ก็ซื้ออยู่พังนั้นไม่แพง
แพงนะเผื่อมาหอด
สิบบาทแม่น
อันนี้ได้สะ อันนี้สาม
โอ้อันนี้นักขนาดตัวนี้
สามสิบบ่
สามสิบพัน
เกือบร้อย
สองกล่องนี่
ยังอีกห้าพันกีบ
สองกล่องนี่หกสิบพัน
แม่นบ่ บ่งเบิ่งผิดบ่ อ้าวตัวหนังสือลึก แม่นบ่
อืม กล่องหนึ่งเพิ่นขายกล่องหนึ่งสามสิบพันนี่
อืมแม่น
อืมสองกล่องก็หกสิบ ก็สิแพงแน่
ปะ ขอยว่าสองกล่อง
อ๋อ
เข้าใจผิดไปด้วย ที่จริงก็ยังอยู่แป้งเพิ่นน่ะยังท่าอยู่แต่ว่าอยากซื้อไว้เพราะว่าได้โอกาสแล้วลุง
บางคนก็ได้อันเดียวนี่แหละปะลุงเอ้ยรองเท้าก็ถือว่าภูมิใจแหละแต่เฮาก็ตื่มเงินไปนำเนาะ
<laughs> คนอื่นน่ะน้องแม่น้องเดือนกับซุยๆน่ะเพิ่นเอาพอดีพอดีเงินเพิ่นเป๊ะๆแต่ว่าเพิ่นก็ได้แก๊สหนึ่งแล้วก็ถุงยางหูบักใหญ่แต่เฮาก็ได้แค่แก๊สเดียวเพราะว่าเครื่องมันแพง
บ่าวขวัญก็โอ้ยปะลุงเอ้ยซุมื้อนี้ <laughs> เหี่ยวเฮาพร้อมแห้งปะลุงเอ้ย ลูกน้อยเพิ่นให้คือมึงเข้าใจ จนบ่ได้อยู่ไปนอนกับน้องมวยเพิ่น
อืมยังลูก
เอาลูกเอาหลานนี่แหละพ่อใหม่พ่อแม่มือใหม่ปะลุง
อืมมันเป็นหวานนะจระเข้ใช่ป่ะมันจังเย็น ก้อยหูบังฮัมบ่นี่
กะ อันนี้ก็สิได้ ยื้อชีวิตเฮาไปอยู่ หลายเดือนเติบได้ปะลุงเอ้ย
แต่นมนี่คือสีนั้น
นุ่มนี่
นมนี่ นมนี่ว่าตรงๆคือสิบ่พอเดือนหนึ่งเพราะว่าสามสามกล่อง
ประมาณเดือนหนึ่งนี่สิประมาณสี่กล่องนะน้องมวย
สามสี่บ่
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ทันฮอดเดือนตอนนี้เนาะก็เบิดไปแล้ว สามสี่ กล่องเลยเด้
กินเปลืองกินหลาย คนนี้นั่งกินหลายเลย
ปกติบ่าวขวัญก็ให้กินให้ลูกเพิ่นกินนมดูแลปะลุงเอ้ย แต่มาบัดนี้เพราะว่าร้านยายเขียวเพิ่นบ่มีดูแลเนาะ
อืม
เฮาก็เลยเอา เล็กตัวเย็น เล็กตัวเย็นมาให้น้องเพิ่น จักสิถูกหรือว่าสิผิด
โน้ย
แนวใดเฮาก็ยังบ่ฮู้ บางคนเอาไปกิน ยามันบ่ถูกเฮาคิดยามันบ่ถูก
มันอยากนอนข้างบ่เด็ก
แต่ว่า
อืม
คือสิบ่เป็นหยังดอกปะลุงเอ้ยนมกล่องซื่อๆเนาะ ไปแล้วล่ะ ไปได้ลูก หืม
อยากนอนว่ะ
นี่ นอนกลนปะลุง ก่อนอื่นเนาะปะลุงเนาะ
ลูก
บ่าวขวัญก็ขอขอบพระคุณเนาะ
เออลูก
ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก เพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่าวขวัญเนาะกับน้องมวย
นี่แหละพาเงินมาให้ตัวเล็กนี่แหละ
กับลูกลูกนะปะลุงกับลูก
จุดเด่นกับตัวเล็ก
เพิ่นฝากเงินมาซื้อนี่แหละ
ตัวเล็ก
เครื่องของให้ลูกเฮานี่แหละเนาะปะลุงเพิ่นว่า ให้ซื้อของลูกลูก พวกนุ่มพวกหยังนี่แหละ อันที่มันขาดเคิน
ของแม่กับของลูกนี่แหละป้าลุงเอ้ยได้มาก็หามาหาคู่มือก็หาให้ลูก
เพิ่นฝากมาให้พันหนึ่งแล้วก็แม่น้องเดือนกับพันหนึ่งปะลุงเอ้ย หาป้าอยู่ร้านแม่น้องอาเต้หรือว่า ยายเขียวหั่นแหละ ยายเขียวเพิ่นก็เป็นป้าของเฮาเด้เนาะ
ใครแม่ต้น
ป้า
ใครแม่ต้นเปิด
ป้าปะลุงเอ้ยในนามเฮาเป็นในนามร้านเพิ่น
นี่เลยใครแม่ต้นเปิดเปิดห่านใหม่นะคะไปซื้อฮอตพันนี่มีมีรุ่นป้าลุงเอ้ย มีรุ่นนั้นอิหยังก็เสียงโซ่
จับโซ่
จับโซ่
อืม
เสียงโซ่เสียงรางวัล
เป็นเอ้ยพอเป็นเอ้ย
ไปได้น้องมวย ซ้ำนี่ก็ถือว่าภูมิใจแหล้วปะลุงเอ้ย ถูก
อืมดีใจบ่ลูก อะจ้อย
โอ้ยปะลุงเบิ่งเด้อ
อะจ้อย จ้อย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 อะค่อยนอนได้ได้นี่ค่อยนอนได้ไหมนายเอ้ย
เก็บได้
อะขอบใจแม่ใหญ่ไหมลูกขอบใจแม่ถวดไป อะขอบใจแม่นายได้ได้เด้อนี่สิพาเงินมาให้เสื้อนุ่มให้อีหมอขึ้นเลย อืม น้องว่า
ก่อนอื่นเนาะปะลุงก่อนอื่นบ่าวขวัญก็ขอ
ไม่แห้งเด้อ
ขอขอบพระคุณแม่ หรือว่าเจ้าแม่หรือพ่อเขาก็ยังบ่ฮู้ แม่บ่ อย่างนี้แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาซื้อเครื่องของให้ลูก นี่ก็ใช้ได้หลายปะลุงเอ้ย
แป้งนี่ประมาณสองสามเดือน
แป้ง ก็สิประมาณสองสามเดือน ส่วนนุ่มนี่ก็ประมาณเดือนกว่าก็
ก็ถือว่าแบ่งว่าภาระเอาไปในเดือนหนึ่งเพื่อลูกเอ้ย
หลายเติบปะลุง
ขอบพระคุณแม่ใหญ่ได้
ให้แม่อยู่ดีมีแห้งเนาะครับ
เด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเบิ่งแยงตัวเองดีๆเด้อเนาะบางละ
แม่ ให้วิทย์จากโรคภัยเนาะโควิด จะได้ก็บอกคนที่สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ปะลุง
นอนลานก็ได้
พอลูกลูกลูกชายเพิ่นก็
ลานหน่อยก็นอน
นอนน่ะเนาะสิเอาเพิ่นนอนอู่ปะลุงเอ้ย จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญเช่นเก่าเช่นเคยเด้อปะลุงเด้อ
เห็นหน้าบูด
ลาดูลูก
เว้ย
ลาคลิปดูลูก
ลูกล่า
จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี